ถ้าอยากครบอยากแบบหล่อสำหรับผมที่มันดีที่สุดก็คือกางเกงเข็มขัดเสื้อพร้อมกันสติกเกอร์เดี๋ยวผมเอาไปให้ด้วยเอาไว้แต่หลังเคสแล้วก็
หลวงปู่มหามุนะปลุกเสกหรือเปล่าครับรุ่นนี้ไม่เอานะกลัวดีด
อันนี้ไซส์ M นี่ไซส์ M โอเค ก็มีแค่นี้เนาะ
ตอนนี้รุ่น 1-2 limited จัด
โอเคครับน้องบ้านโอเค ก็คือตามนั้นเนาะถามว่ามันคนดูว่าเอาแบบสาระแบบไม่ปั่นนะถามว่ามันสวยไหมผมให้90 90ไงคือข้างหน้ามันว่างครับ อันนี้ผมแกะมาอันนี้ผมจะเก็บไว้ในตัวบ้านแล้วกันผมก็จะเอาตัวที่ยังไม่แกะเอาให้คนดูลองไปใส่ดูแล้วกัน ให้ดูอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายสำหรับใครมาดูไม่ได้อันนี้มันเป็นข้างหลังนะ
ผมต้องได้สักชุดนะพี่ชายใหญ่
ผมไม่รู้ว่าคนดูว่ามันสวยอยู่ใช่ไหมครับ คนดู อันนี้ข้างหลังอันนี้ไซส์ L นะอันนี้ข้างหน้า มันก็ดีเลยอะครับมันเป็นสกินจมอะมันไม่ใช่สกินแบบแยกนะอันนี้มันจมไปกับเสื้อเลยนะ สกินไว้จบ ข้างหน้าโป่งใส่ไปนิดนึงแต่สวยอยู่ครับแต่ข้างหน้ามันมีแค่เนี้ยมันเป็นยังไงไม่รู้อะเนาะ คนดูก็น่าจะเข้าใจผมนิดนึง โอเค แต่ที่เหลือที่ยังไม่ได้ก็รอเดือนหน้าครับเดี๋ยวผมลองใส่ครับ อันนี้เสื้อ Adidas ซื้อมา1,000 กว่าบาท โยน ลองใส่ดู มาเดี๋ยวหัวแก๊งใส่เอง อันนี้ไซส์ M หรือ L กูไม่รู้อะ ถามว่ามันสวยไหมหรอมันได้เลยครับ เอาให้ดู อันนี้ข้างหลัง แต่สีมันสวยนะ อันนี้ข้างหน้า ก็อันนี้มันใส่กับกางเกงอะไรก็ได้อ่ะ รอเป็นกล่องงั้นก็ทุกคนก็รอเป็นกล่องแล้วกันเนาะ
เสื้อสวยแล้วน้อง
โอ้ยแม่เสื้อสวยแล้วน้อง อันนี้ M หรือ L ไม่รู้อะ M มั้งอันนี้
เปิดพรีรอบหน้าเดี๋ยวอุดหนุนอีก
M หรือ L ไม่รู้
ส่งที่อยู่แล้วให้แล้ว
ผมไม่ได้ดูอะผมแกะออกมามันไม่ได้ดูอะลืมมันมีไอ้ที่เขาติดมาอยู่ว่า M L อะไรไม่ผมไม่ได้รู้
อย่าเอาตัวที่ใส่มาให้ผมนะครับ ตัวเหม็นหรือเปล่า
เหม็นพ่อมึงอะเหี้ย เหม็นพ่อมึงเนี่ย อ๋อ มันเป็นเสื้อทรงเอนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะเอ้ยเดี๋ยวผมเอาให้ดูใหม่เดี๋ยว
หลวงปู่มหามุนะปลุกเสกหรือเปล่าครับรุ่นนี้ไม่เอานะกลัวดีด
อันนี้ไซส์ M นี่ไซส์ M โอเคก็มีแค่นี้เนาะ อันนี้ ไซส์ M มั้ง มันมีสีเดียวครับผมทำแค่สีดำมาผมสีขาวมันต้องทำอีกร้านหนึ่งร้านหนึ่งอะทำสีขาวโคตรสวยแต่ว่าเขาทำตัวอย่างให้ดูนะ แต่ว่ามันสวยอยู่แต่ว่ามันเป็นยังไงไม่รู้อะพื้นหลังข้างหลังมันไม่ใช่อะผมมันไม่ได้เหมือนที่ผมสั่งทำมาเขาทำให้ต่างหาก เก้าอี้ขายไหมครับไม่ได้ขายครับ เพราะว่า รุ่นลีหีแตก edition นะครับ
ถ้าล็อตสองด้านหน้ามีรูปตอนง้างมือจะต่อยแม่ 10,000 ก็ซื้อครับพี่ชาย
งั้นได้ครับเดี๋ยวรถหน้าผมไปถ่ายคลิปกับแม่แล้วผมทำรูปต่อยแม่ไว้ตรงนี้ โอเคปะ เอาผมถามแบบคนดูแบบปากไม่ตอแหลนะมันพอแบบไปวัดไปวาเขาได้อยู่ไหม
ด่าเก้งพระนครวางม่วยหน่อยครับมันเก่งแต่ในบ้าน
มันสวยอยู่ไหม ผมถามตรงๆเลยอ่ะ3,900คนดูว่ามันยังสวยอยู่ไหมมันสวยไหมถามว่ามันสีดำไหมมันดำร้อยอ่ะมันดำร้อยอยู่แล้วครับ เขาทำมามันทำออกมาดีอยู่นะ เอาแบบตรงๆแบบไม่ต้องอวยเลยมันก็พอไปวัดไปวาได้อ่ะ แค่นั้นเอง ถ้าอยากคบอยากแบบหล่อสำหรับผมที่มันดีที่สุดก็คือกางเกงเข็มขัดเสื้อพร้อมกันสติกเกอร์เดี๋ยวผมเอาไปให้ด้วยเอาไว้แต่หลังเคสแล้วก็ แต่เคสคอมแล้วกันเก็บไว้ แต่ข้างหน้าไม่ค่อยสวยข้างหน้ามันก็ มันเป็นประมาณเนี้ยข้างหน้าเป็นฟอนต์ Dead by อ่ะให้เล่น Dead by Daylight ปะ เกมผีอ่ะเออ
โดไป1,000ที่เมินผมน้อยใจละ
ไม่ได้ ไม่ได้เมินครับ
วันไหนทำรุ่นลุงลีคาบมีดกูซื้อ10ตัวให้หลวงปู่มหามุนะปลุกเสกด้วยนะ
ได้ยงยุทธเอาเฟซมาหน่อยดิ ยงยุทธน่ะมันโดถึงมันจะโดมามันก็โดทุกวันนะแล้วก็พี่ทรงพลเดี๋ยวผมวันนี้ให้ ตอนนี้มี ปั่นทักมา หนึ่งตัว แล้วก็ทรงพล2พี่ทก3 ผู้หญิง4 5 4 5
ส่งที่อยู่ให้แล้วพี่ชายอย่าลืมอ่านแชทน้องปั่น
ได้ 1 2 3แล้วก็4 5 6 7 8ขาดอีก3ตัวที่ยังไม่ได้แจกขาดอีก3ตัวอายงยุทธอะ เหลืออีก2เดี๋ยวผมให้ อันนี้ผมไม่คิดตังค์นะอันนี้เฉพาะคนที่เขา donate มา support ผมนะครับคนเก่าๆไม่ต้องโดให้ผมแล้วนะ เก็บเงินโดเอาไว้ซื้อ แค่นั้นเอง ผมไม่ได้ต้องการแบบจะขายแล้วว่ารวยหรืออะไรถ้าผมทำขายแล้วรวยผมไปเปิดร้านเสื้อผ้าขายแล้วอันนี้ผมอยากลองทำ มาแล้วก็เอามาใส่ดู ใส่แล้วจะโดนส้นตีนไหมครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็น่าจะมีบ้างครับแต่ว่า ไม่เป็นไรครับถ้าใครโดนส้นตีนหรือใครโดนมีดโดนปืนในร้านเหล้าทักมาหาผมได้นะครับถ้าใส่เสื้อผมได้โดนส้นตีนนะ ผมมี ค่าพยาบาลให้
ผมได้ไหมพี่ขอสาระ
สุติเทพผมขอได้ไหม เสียพีเคก็ได้นะกูแจกเสียพีเคดีกว่า เสียพีเคทักเฟซมาได้ไหมมันจะได้ ครบ
ขายด้วยค่ะอยากได้ลายเซ็น
ลายเซ็นเดี๋ยวผมแจกเฉพาะพวก อันนี้ผมแจกเอาไปให้ใส่เฉยๆนะมันไม่มีกางเกงไม่มีกล่องไม่มีอะไรเลยอันนี้ผมให้ด้วยใจ
ทรงพลอนับไปยังจะใส่ไปขายของ
เอาลองสั่งดู ผมไปส่งพรุ่งนี้เลยครับเดี๋ยวผมไปส่งพรุ่งนี้เลยถ้าไปส่งพรุ่งนี้วันพุธ จะได้รับของวันไม่วันพุธก็พฤหัสเอ้ยไม่ใช่ส่งวันพุธ ไม่พฤหัสก็ศุกร์ทุกคนได้รับของแน่นอนครับ ที่ผมส่งไป
30 บาทก็มีหัวใจแล้วแต่ว่า
30 บาทก็มีหัวใจแล้วแต่ว่า ได้ครับพี่กิติทัศน์ได้ครับ อ๋อเสียพีเคบอกแจกน้องๆเลยโอเค มันเหลืออีก3ตัว
จำผมได้ไหมพี่ขอสาระ
จำได้ครับ มองข้ามพี่เปาของพี่เปาต้องรอครับต้องรอก่อนเหมือนกันเดี๋ยวรอก่อน
อยากเป็นผู้โชคดีครับ
เดี๋ยวฮะอันนี้ผมแจกเฉพาะคนดูก่อนไง อยากเป็นผู้โชคดีจังครับมันต้องให้คนเก่าๆที่เคยเรารู้ว่าคนไหนที่โดให้เราเยอะๆ support เราเยอะๆคนเก่าๆอ่ะพอเราพอจำชื่อได้อ่ะ
โดเนทยังไงวะกวย
ที่มีเฟซอ่ะที่แบบว่าพี่ add เพจหน่อย1,500แล้วก็ยังโดให้เราอยู่ support เราเรื่อยๆอยู่ ให้พี่เปารอแย่ว่ะไปมึงกลับไปก่อนเลย กูแบนออกมาแล้วหนึ่ง อันนี้ผมแจกที่ผมให้มาคือผมแจก คนที่เขา support ผมก่อนนะ ส่วนของพี่เปาอะไรอย่างเงี้ยผมบอกว่าต้องรอผมทำล็อตใหม่ ล็อตใหม่ก็คือล็อตไซส์ของพี่เปาอ่ะ ของพี่เปาเขาตัวสูงไอ้นี่มันไม่รู้เรื่องผมสั่ง L XL มาของพี่เปาน่าจะใส่ XL ประมาณนั้นแล้วผมจะให้แกเป็นกล่องไหม
ที่อยู่สร้างหายส่ง DSL ให้ได้ไหมค่าส่งมึงออกแต่มันจะไม่คันตีนใช่ไหม
ที่อยู่อะไรอ่ะแล้วส่งดี
นับกูไปยังเนี่ยตะ
นับไปแล้วครับนับไปแล้วครับทรงพลนับไปแล้วครับ ที่ไหล่ ลายหิมะเหรอครับไหนครับไหล่ลายหิมะ
ผมหายไปนานที่ขายเสื้อแล้วหรอครับพี่ชาย
อันนี้ผมไม่ได้ขาย อันนี้ผมให้เฉพาะคนที่เขา support ผมยังบอกฟังอีกทีนะ ผมให้เฉพาะ
ตัวที่พี่ใส่ซักก่อนนะครับก่อนส่ง
ค นที่ support ผม ไอเสื้อไอที่ผมใส่เนี้ยอันนี้ผมใส่เก็บไว้ในบ้านนะครับผมใส่ของผมเอง นะครับผมเก็บไว้ประมาณ 4-5 ตัว ผมใส่ของผมเอง ผมไม่ได้ทำมาแจกเลย
โดเนท 1,000 ได้ชุดเลยไหมครับผม
ไม่ต้องโดให้ผมยังบอกว่าผมไม่ได้ต้องการให้ดูเพื่อผมจะให้สิ่งของคือผมให้เฉพาะคนที่เขาเคยโดให้ผมคนที่เคยโดให้ผมเป็นจำนวนมาก ผมจะให้เขาเอาไปใส่ก่อน สักเดือนหนึ่ง นะครับแล้วก็หลังจาก1 เดือนปุ๊บผมก็จะทำ100 ตัว พร้อมกล่องพร้อมกางเกง
ใส่เสื้อพี่แล้วจะโดนจบโลไหม
แค่นั้นเอง หมุนตัวให้ดูหน่อยไม่ต้องหมุนตัวหรอกครับผมแกะให้ดูอีกอันเลยที่เขาส่งมาไม่ต้องหมุนตัวครับ ผมคานลุกว่ะ อันนี้ข้างหลัง อันนี้ข้างหลัง อันนี้ข้างหน้า จบ เนาะไม่ต้องหมุนแล้วเนาะ แค่นี้พอ โอเค ทำไซส์ใหญ่บาทแล้วนะผมไม่รู้เลยต้องทำยังไง อันนี้ผมมันเหลือแค่ประมาณเหลือแค่3ตัวเดี๋ยวผมหาคนเก่าๆแจกก่อน
เขามีแบรนด์เสื้อผ้าแมคโฮเดม อันนี้ตะโหฮี่โหย
<laughs> ใช่ครับตาโหยฮิโหยเอง เคถงกี่บาทครับถุงงานดิจัน ไปแจกแชทเขียวสักหน่อยเหรอแชทเขียวเหรอมันมีแต่มึนๆนะดิเอาคนที่ support ผมดีกว่าไม่ต้องละคือผมพูดไปแล้ว
ใส่เสื้อพี่แล้วจะหล่อเหมือนพี่ไหมครับ
รอครับน้องรอครับ เออรอก่อนเนาะเดือนหน้าเดี๋ยวผมทำใหม่ โอเคปะอันนี้ผมทำมาใส่ของผมก่อน โอเคปะ ส่งที่อยู่มาให้ผมหน่อยดิ แชทเขียวใครมีใครอยากได้ก่อนไหม อ๋อแชทเขียวอีกสักคนไหม งั้น ดูก่อน ผมทำใจลำบากนะแบบ มันสมัครหลายคนอะ
เทคจบโร